วันนี้เราจะมาคั่วผักเซียงดาใส่ไข่นะเจ้า แล้วเราก็มาล้างแล้วก็ไซเอาก้ายอดกับใบอ่อนผักเซียงดานะเจ้า ตั้งหม้อขางแล้วก็ใส่น้ำมันนะเจ้า น้ำมันฮ้อนก็ใส่หอมเตียมนะเจ้า คั่วหม้อหอมเตียมหอมแล้วก็ใส่ไข่นะเจ้า อ่า สักกำเราก็ใส่ผักเลยก็ได้ อ่า ใส่ผักเซียงดาที่เราใส่ไว้ตะกี้นะเจ้า ปรุงรสหน่อย เรากวนหม้อผักสุกนะเจ้า ผักเซียงดามันสุกไวนะเจ้า อ่า สุกละ ปิดแก๊ส แล้วละเจ้า คั่วผักเซียงดาใส่ไข่เจ้า